ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็กราบเลยนะ โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่น Agar.io กันนะครับ แล้วก็จะมาบอกวิธีการหลบดีๆนะฮะ อ่า วันนี้ วันก่อนเป็นด็อกกี้ใช่ไหมฮะ วันนี้ ไม่ใช่วันก่อนไม่นานนะฮะ ก็วันนี้เป็น เอ่อ cat ก็แล้วกัน แมวกำบายนะฮะ ไป ผมเป็นแมวนะ อยากกินนะ มีแต่หมาที่กินได้ ทุยไม่ใช่ ไป ไป ไปเฮ้ยหยุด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 อะจ๊ะอะอะซึ่งนะครับผม มันก็เป็นเกม Agar.io นะ เป็นเกมปลาใหญ่กินปลาเล็กนะฮะ อืม ครับผมก็พยายามตอนแรกๆนะฮะ คือแบบยังกากอยู่ก็ให้ไปที่แบบไม่มีคนนี่ เออที่เนี้ยดี เพราะว่ามันมีตัวอักษรเนี่ยตัวเนี้ยให้หลบเข้าไปข้างในนะ แต่ก็หลบมากมันก็ไม่ดีมันไม่มันนะ ผมเป็นแนวลุกนะวันเนี้ยบูบูเฮ้ยเซตอะไรของมันวะ ตอนนี้ผมขอยังไม่บูก็แล้วกันนะ เฮ้ย ขอซ่อนๆหน่อยอีบ้า Agar.io ออริจิน อืม เย่เกิดตรงที่ดีมีที่ซ่อน เดี๋ยวจะหลบแบบการแยกเซลล์ให้ดูไอ้บ้าไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย รอดเดี๋ยวมันเอากี้แหลกนะแฟบแฟบกินหมดกินเรียบ เราพยายามกินตัวที่เล็กกว่าเรานะ ตอนแรกให้แบบหรือยังไงก็ได้นะ ให้มันตัวใหญ่ขึ้นอะเนี่ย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 พอพูดงี้มาแม่งก็ให้แบบ อยู่ใต้ไอตัววงกลมสีเขียวๆอย่างเงี้ยนะ โอเค ไปไปกันต่อ เดี๋ยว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 คุยกันได้ เราเป็นแมวเราเป็นแมวคุยกันได้ คุยกันได้ เออ เป็นพันธมิตรกันนะ อืมแถวนี้แม่งเถื่อนนะฮะ พยายามหลบดีกว่า อ่า นี่เรียบร้อยเย้แถวนี้ที่หลบเยอะว่ะ ดีดีอ่าเอ้ยอู้ยไอ้บ้า ก็ไม่รู้ไอ้วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะฮะ ครับบาย